ท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ได้ประจักษ์ ข้อเท็จจริง จะเป็นเรื่องที่ จะต้องได้รับการสะสางต่อไป เหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นเรื่องที่ สังคมไทย ได้รับบทเรียนร่วมกัน ผมยังขอยืนยันว่า สิทธิของพลเมือง ที่จะแสดงออก ทางประชาธิปไตย ยังมีอยู่ครบถ้วน ไม่ว่า ผู้ปกครอง หรือผู้ถืออำนาจรัฐ จะใช้กฎหมายฉบับใดก็ตาม เพราะสิทธิความเป็นพลเมือง สิทธิความเป็นเจ้าของประเทศ ไม่สามารถลบล้างได้ จึงขอเรียกร้องไปยังผู้ที่ มีอำนาจปัจจุบัน ให้รีบยกเลิกพรกฉุกเฉิน โดยเร็ว เพราะการกระทำเช่นนี้ จะ มีประโยชน์กับสังคมทั่วด้าน ทั้งผู้ประกอบการ ผู้ที่ทำธุรกิจ และพลเมือง ที่เขาจะได้ใช้เสรีภาพทุกด้าน รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชน จะได้ไม่ต้อง ให้ข่าวสารด้านเดียว ให้ข่าวสารภายใต้ ความเกรงใจ ซึ่งรัฐที่แสดงออกทางประชาธิปไตยจะไม่มีลักษณะเช่นนี้เด็ดขาด พระราชบัญญัติ หรือพรกฉุกเฉินตัวนี้ หมดความจำเป็นแล้ว ว่าด้วยความชอบธรรมก็ไม่มีตั้งแต่ต้น การประกาศพรกฉุกเฉิน มิได้ทำให้สังคมสงบสุขลง ถ้าท่านไปทบทวนท่านสื่อมวลชนทั้งหลายท่านไปดูที่ว่าเหตุการณ์ก่อนประกาศพรกฉุกเฉิน สถานการณ์ในวันนั้นเป็นเช่นไร ท่านจงใช้สติปัญญาของท่าน ตรวจสอบข้อเท็จจริง และหลังจากประกาศพรกฉุกเฉินในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ได้เกิดสถานการณ์เช่นไรขึ้น และสังคมต้องจ่ายอะไรไปมากมาย ดังนั้น อย่าได้ชักช้า จงรีบยกเลิกพระราชบัญญัติพรกฉุกเฉิน นี้โดยเร็ว และเรียกร้องไปยัง ฝ่ายนิติบัญญัติ ให้จัดตั้งคณะ กรรมาธิการมาตรวจสอบข้อเท็จจริง ทำความจริงให้ปรากฏ เราชาวพลังประชาธิปไตยไม่กลัวความจริง ใครกระทำผิด สมควรได้รับโทษ พวกเรา ไม่เคยเกรงกลัว แต่เรา ขอ ให้ใช้กฎหมายอย่างเสมอภาค เท่าเทียมกัน ไม่ละเว้น เพราะจะนำมาซึ่ง ความสมานฉันท์ความพลดลภาพ เพราะถ้าไม่ปฏิบัติเสมอภาค ไม่ให้ ความเท่าเทียมกัน อย่าหวังถึงความ สงบสุข อย่าหวังหาความสมานฉันท์เพราะต้องปฏิบัติสองข้อก่อน ความสมานฉันท์จึงเกิดขึ้น และจงเร่ง ให้สื่อ สามารถทำอย่างอิสระ เสรีของเขา เขามีวิจารณญาณที่จะนำเสนอ อย่าให้ คนที่มีอำนาจมาแทรกแซงมาพยายามกำกับว่าเขาควรเสนอเรื่องใดและไม่ควรเสนอเรื่องใด กฎหมายที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสื่อกฎหมายหมิ่นประมาทมีอยู่ครบถ้วนแล้วผู้ใดกระทำให้ผู้อื่นเสียหาย สามารถลงโทษสื่อนั้นๆได้ อย่าใช้กฎหมายพิเศษ มาปิดปากสื่อมวลชน จึงเรียกร้องให้เร่งรีบเลิกพรกฉุกเฉินและคืนเสรีภาพให้กับสื่อมวลชน ทุกฝ่าย และพยายามอย่าก่อสถานการณ์ให้เลวร้ายไปกว่านี้ เช่นกรณีพยายามจะโยงว่าคุณสนธิ ซึ่งเป็นฝ่ายเสื้อเหลือง แน่นอนพวกเขามีทัศนะทางการเมืองแตกต่างจากพวกเรา แต่พวกเราไม่นิยมความรุนแรงและเราจะไม่ใช้กำลังจัดการกับเรื่องพวกนี้ ทัศนะทางการเมืองย่อมแตกต่างกันได้ และเราย่อมไม่สามารถไปคิดแบบพวกเขาได้ ขณะเดียวกันเราก็ไม่เคยปรารถนาว่าพวกเขาจะต้องมาคิดเหมือนเรา แต่เราจะนำเสนอทัศนะ ที่เป็นของเรา และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอทัศนะที่เป็นของเขา ส่วนประชาชนส่วนข้างมาก ย่อมมีวิจารณญาณและในท้ายที่สุดพวกเขาคง ตัดสินว่าประเทศนี้ ควรจะ เดิน ไปสู่หนทางประชาธิปไตยเยี่ยงใดและมีเนื้อหาสาระ เช่นไรมิใช่เป็นว่าเป็นฝ่ายเสื้อแดงคือฝ่ายพลังประชาธิปไตยฝ่ายเรากับฝ่ายเสื้อเหลืองของคุณสนธิและขอแสดงความเสียใจไปยังผู้บาดเจ็บของคุณสนธิและผู้ติดตาม ทั้งหมดเราไม่ปรารถนาที่จะเห็นสังคมไทยไปสู่ความ รุนแรงเราปรารถนาการสู้และโต้แย้งกันด้วยหลักเหตุผล เราหวังว่าสังคมไทย จะ เดินไปสู่สังคมแห่งความมีเหตุผลและเรียกร้องไปยัง เพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันสร้างสภาวะอย่างนี้ขึ้นมาให้ประเทศไทยใช้หลักของเหตุผล โต้แย้งกันด้วย หลักเสรีภาพ เอาความจริงมา แสดง อย่าใส่ร้ายป้ายสีและอย่าใช้กำลัง ซึ่งจะเป็นการคุกคามบรรยากาศแบบนี้ไม่ส่งเสริมประชาธิปไตย และเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้แสดงความรับผิดชอบ ถ้า สามารถลาออกได้ แล้วพวกคุณมั่นใจว่าเสียงคุณยังเป็นเสียงข้างมากคุณจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่ ความชอบธรรมก็ยังคงมีอยู่ แต่ ถึงเวลานี้ คุณยากแล้วที่จะเลี่ยงความรับผิดชอบ การลาออกจึงเป็นการแสดงความรับผิดชอบสูงสุดของคุณ ส่วนคุณจะทำหรือไม่ทำ เป็นดุลพินิจของคุณ ข้อเรียกร้องของเราคืออยากให้คุณแสดงความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงวันปีใหม่ไทยนี้และความรุนแรงหลังจากนั้น และความไม่สงบสุขของสังคมด้วยการลาออกครับ
ครับ เรียนสื่อมวลชนนะครับเพราะว่าคุณสุรชัยแซ่ด่านนะครับที่บ้านแกก็ถูกคุกคามหนักนะครับทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์ก็ มาข่มขู่ถึงหน้าบ้านนะครับมีการถ่ายรูปแล้วก็ยิงระเบิดเพลิงเข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็ ภรรยาของคุณสุรชัยแซ่ด่านอยู่คนเดียวนะครับซึ่งก็อยู่ในภาวะที่อันตรายเพราะฉะนั้นอย่าสองมาตรฐานคนหนึ่งถูกยิงแล้วก็ใช้ตำรวจคุ้มกันมากมายก็ขอเรียกร้องให้ไปคุ้มกัน บ้านคุณสุรชัยแซ่ด่านด้วยนะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ขอเรียกร้องให้ยุตินะครับการคุกคามทางฝ่ายที่เป็นเสื้อเหลืองด้วยแล้วก็ยุติการคุกคามฝ่ายเรานะครับที่เป็นการเคลื่อนไหวของเรานะฮะ สำหรับเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะข้อโต้แย้งหรือข้อถกเถียงเกี่ยวกับทหารรุนแรงหรือไม่นะครับ เราขอเรียนให้สื่อมวลชนทราบอย่างนี้นะครับว่า มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่า รัฐบาลอภิสิทธิ์ใช้กองกำลังทหาร เข้ามาดำเนินการสลายฝูงชนหรือเข้ามาควบคุม การชุมนุมของคนเสื้อแดง แทนที่จะใช้ตำรวจปราบปรามจราจร ตรงนี้กำลังสื่อความหมายให้สังคมได้รับรู้ว่าอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลที่อุปถัมภ์โดยทหารและถูกครอบงำหรือถูกชักใยโดยอำมาตยาธิปไตยอย่างเห็นได้ชัดเจนที่สุดในการใช้กำลังทหารนะครับซึ่งไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยเกี่ยวข้องกับการสลายม็อบหรือการดำเนินการที่ถูกต้องตามหลักสากลซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ 7 ตุลาคมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่านั้นใช้ตำรวจเข้ามาสลายม็อบการปิดล้อมปิดกั้นที่รัฐสภาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว